สวัสดีครับลูกค้าใครที่กำลังหา Xpander นะสีสวยๆที่ไม่เหมือนใครนะฮะและใช้เงินออกรถ 99 บาทบอยพูดได้เลยอย่าพลาดคลิปนี้ครับลูกค้ารถคันนี้สวยเดิมและรถมือเดียวด้วยลูกค้าไปดูรถกันครับลูกค้าลุยครับรถคันนี้ครับเป็น MITSUBISHI XPANDER CROSS นะครับเป็น 1.5 GT นะครับคันนี้ปี 20.21 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 57,000 โลนะครับราคาขายที่ 599,000 บาทผ่อนอยู่เดือนละ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะรถคันนี้แถมประกันภัยให้ด้วยนะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการและฟรีจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรถกันครับตัวรถสีส้มสวยๆแบบนี้นะฮะกระจังหน้ามาเป็นสีเทาดำแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า multi-reflector แบบฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้นะฮะมาด้วยเครื่อง 1,500 นะฮะ105 แรงม้าลูกค้าก็อย่างที่บอกไปก็รถก็ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ รถนะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยลูกค้าดูนี่เลยฮะ สวยๆแบบนี้เลยบอยให้ฟังเสียงเครื่องด้วยนี่